งานสังหารเสี่ยฮุย ตำรวจจับมือปืนและผู้ต้องหารวม3คน จากการสอบสวนมีการว่าจ้างมอบหมายงานกันเป็นทอดๆจะสาวถึงผู้บงการตัวจริงหรือไม่นั้น ชาวบ้านก็ยังสงสัยอยู่ มือปืนมหากาฬ บุกสังหารเสี่ยฮุยเศรษฐีร้อยล้านกลางกรุง ตำรวจจมูกไวตามตะครุบขณะนัดแนะรับเงินในห้างดัง สารภาพสิ้น รับจ้างสังหารมาร่วม30ศพจากบ้านนอกมุ่งเข้ากรุงสังหารเหยื่อรายแรกเลยเกม มนุษย์เราถึงแม้จะร่ำรวยสักเพียงใดก็ตาม เงินทองที่มีอยู่นั้น ไม่สามารถที่จะรักษาชีวิตของตนเองได้เลย ดังเช่นคดีของเสี่ยฮุย เศรษฐีเจ้าของกิจการร้อยล้าน ย่านประตูน้ำกรุงเทพมหานคร ที่ต้องมาพบจุดจบจากมือปืนรับจ้าง ด้วยค่าจ้างเพียงไม่กี่บาทเท่านั้น เหตุการณ์ที่ว่านี้ มันได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2530 ซึ่งเพียงเริ่มขึ้นวันใหม่ได้ไม่นาน เพราะขณะเกิดเหตุนั้นเป็นเวลา 1:45 น.ร้อยตำรวจตรีชาคริตสวัสดีร้อยเวรสถานีตำรวจนครบาลพญาไทได้รับแจ้งเหตุร้ายที่บริเวณหน้าร้านลาคาซ่าซึ่งอยู่ในซอยอินทราถนนเพชรบุรีแขวงถนนเพชรบุรีเขตพญาไท กรุงเทพมหานคร จึงพร้อมด้วยพันตำรวจโทณัฐีวงศ์สถาพรสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจนครบาลพญาไท พันตำรวจโทโกศินทร์หินเทาสารวัตรสืบสวน พันตำรวจตรีไพโรจน์บรรจงสถิตสารวัตรสอบสวน พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งได้เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุตามที่ได้รับแจ้งก็ได้รับทราบว่า ผู้ที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพญาไท จึงตามไปสอบสวนทราบว่า มีผู้บาดเจ็บ2คน นั่นคือนายสราญยศ หรือเสี่ยฮุยอายุ 39 ปีซึ่งมีบ้านอยู่ในถนนราชปารภแขวงมักกะสันเขตพญาไท กรุงเทพมหานครถูกกระสุนปืน11 มม. เข้าที่บริเวณศีรษะด้านหลังอาการเป็นตายเท่ากันอยู่ในห้อง ICU ส่วนอีกคนนั่นคือนายประยุทธ์อายุ 44 ปีถูกยิงด้วยปืนชนิดเดียวกันถูกบริเวณต้นขาซ้ายหนึ่งแห่งอาการอยู่ในขั้นปลอดภัย ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืนตกอยู่6ปลอกและหัวกระสุนปืนขนาด 11 มม. 1 หัว จึงเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนในชั้นต้นทราบแล้วว่าก่อนเกิดเหตุนายสราญยศและนายประยุทธ์ออกไปกินอาหารด้วยกันหลายแห่ง จนได้เวลากลับก็นั่งรถเก๋งวอลโว่ 760 GL สีเทาดำหมายเลขทะเบียน 8 จจาน 5140 กทม.มาถึงบริเวณที่เกิดเหตุซึ่งเป็นสถานที่จอดรถ ซึ่งนายสราญยศได้เช่าไว้สำหรับจอดรถโดยเฉพาะอยู่ในซอยอินทรา เมื่อทั้งสองเก็บรถเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินออกมาจากที่จอดรถ เป็นจังหวะเดียวกับที่คนร้ายซึ่งนั่งซุ่มรออยู่ก็เดินตามมาทางด้านหลังและกระหน่ำกระสุนปืนในระยะ 5-6 เมตร เข้าศีรษะของนายสราญยุทธทางด้านหลัง เป็นผลให้นายสราญยุทธลาล้มลง แล้วคนร้าย ก็สาดกระสุนสกัดนายประยุทธ์ไว้ เป็นผลให้กระสุนถูกเข้าที่ต้นขาซ้าย ล้มทรุดลงไปอีกคน จากนั้นคนร้ายก็วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่เพื่อนจอดรถรออยู่แล้วหลบหนีออกไปทางด้านถนนเพชรบุรีตัดใหม่หลบหายไป คดีเกิดเหตุคนร้ายบุกสังหารเสี่ยฮุยเจ้าของกิจการร้อยล้าน ในย่านกลางเมืองหลวง เป็นที่สนใจของประชาชนอย่างกว้างขวางดังนั้น พันตำรวจเอกประมวล นิลคุปต์ผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือ จึงได้เข้าร่วมคลี่คลายในคดีดังกล่าวร่วมกับทีมสืบสวนของสถานีตำรวจนครบาลพญาไท โดยการนำของพันตำรวจโทโกศินทร์หินเทาสารวัตรสืบสวน และจากการสืบสวนนี้เอง ทำให้เจ้าหน้าที่ทราบว่า ผู้ที่เป็นคนขับรถจักรยานยนต์นำมือปืนมาสังหารเสี่ยฮุยในครั้งนี้ คือนายมนตรีหรือวุฒิ อายุ 30 ปีอดีตเป็นตำรวจยศ10ตำรวจโท ประจำสถานีตำรวจนครบาลท่าเรือ ต่อมา ความประพฤติไม่ดีจึงถูกให้ออกจากราชการ และมาเป็นสมุนของเจ้าพ่อบ่อนพนันคนหนึ่งเมื่อทราบแน่ชัดดังนั้น กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยการนำของพันตำรวจเอกประมวล นิลคุปต์ ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือ พันตำรวจโทคงเดชชูศรี พันตำรวจโทวินัยเป่าอินพันตำรวจโทภานุพงศ์สิงหราณอยุธยาพันตำรวจโทโกศินทร์เหียนเท่า รองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลพญาไท พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งจึงเดินทางไปจับกุมตัวนายมนตรีหรืออุ๊ดได้ที่บริเวณลานจอดรถโรงภาพยนตร์เมืองทองเก่า ถนนราชปรารภ แขวงมักกะสันเขตพญาไท จับได้โดยละม่อมเมื่อเวลา 1 นาฬิกา ของวันที่ 9 พฤษภาคม 2530 นำตัวมาสอบสวน ที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือ จากการสอบสวนนายมนตรีหรืออุ๊ด ได้ให้การเปิดปากสารภาพกับเจ้าหน้าที่ชุดสอบสวนอย่างหมดเปลือกว่าในวันเกิดเหตุได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อคาวาซากิ GPO สีแดงขนาด 125 ซีซีหมายเลขทะเบียน 2 ชชิง 7546 กทม ซึ่งเป็นของหลานชายคือนายกิตติขับขี่นำนายสมศักดิ์อายุ 32 ปีมือปืนซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลหนองยายดา อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีไปดักสังหารนายสราญยุทธหรือเสี่ยฮุยหลังจากที่นั่งคอยอยู่ตั้งแต่ 2 ทุ่มเศษของวันเกิดเหตุ จนถึงตี 1ของวันใหม่ จึงลงมือสำเร็จจากนั้นก็ขับรถไปส่งนายสมศักดิ์ที่บ้านไม่มีเลขที่ในซอยสำราญแขวงมักกะสัน ใกล้กับที่ตนเองถูกจับกุม ซึ่งเป็นบ้านของนายอุดมอายุ 32 ปี และเป็นเพื่อนกับนายสมศักดิ์ด้วย โดยได้นัดหมายกันว่า ตอนเที่ยงคืนของวันที่ 10 พฤษภาคม 2530 จะไปพบกันที่ร้านโดนัทห้างสรรพสินค้าเอดิสันสี่ย่านถนนสามเสนแขวงนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร เพื่อรับเงินส่วนแบ่งที่เหลือจากนายสง่า ผู้ที่มาติดต่อให้ทำงานอีกครั้งหนึ่ง ทันทีที่การสืบสวนขยายผลออกไปดังนั้นในเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 10 พฤษภาคม 2530 ทีมงานเจ้าหน้าที่ชุดเก่า จึงได้เดินทางไปซุ่มอยู่ที่ห้างเอดิสันสี่ย่าน จนเมื่อเห็นนายสมศักดิ์และนายอุดมกำลังเข้ามาเพื่อพบกับนายสง่าที่กำลังนั่งรออยู่จึงบุกจับกลุ่มตัวไว้ได้ทั้ง3คน พร้อมกับเงินของกลาง จำนวน 34,000 บาท และนำไปค้นอาวุธปืนและรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการสังหาร ที่บ้านของนายอุดมก่อนนำตัวไปสอบสวน การสอบสวนในขั้นต่อมาผู้ต้องหาต่างร่วมกันสารภาพว่า เมื่อประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายสง่าได้รับการติดต่อจากนายยาวไม่ทราบนามสกุลสมุนมือปืนของเจ้าพ่อคนหนึ่งได้มาติดต่อให้สังหารเสี่ยหุย ในราคา 100,000 บาท โดยพบกันที่คอฟฟี่ช็อปเพชรคาเฟ่ ใกล้โรงภาพยนตร์เพชรรามา ประตูน้ำ นายสง่าซึ่งมีความสนิทสนมกับนายยาว และเกรงอกเกรงใจนายยาวจึงรับดำเนินการจนกระทั่งกลางเดือนมีนาคมได้พบกับนายมนตรีหรืออุ๊ด จึงได้ติดต่อกับนายมนตรีให้ช่วยจัดการเรื่องหามือปืนโดยตกลงกันในราคา 70,000 บาท นายมนตรีรับจัดการให้ ทั้งรถมือปืนและตัวมือปืนนายสง่า จึงได้มอบเงินให้ไป 30,000 บาท ครั้นปลายเดือนมีนาคม นายมนตรีได้ขอเบิกเงินอีก 10,000 บาทโดยอ้างว่าเพื่อหารถและมือปืนจากนั้น ประมาณเดือนเมษายนนายมนตรี จึงได้ไปติดต่อกับนายสมศักดิ์โดยไปบอกกับนายอุดม ซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของนายสมศักดิ์โดยไปหาที่บ้านอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี ให้นายสมศักดิ์เป็นมือปืนมาสังหารนายสราญยศหรือเสี่ยหุยในครั้งนี้ นายสมศักดิ์ซึ่งเป็นมือปืนอาชีพอยู่แล้วรับจัดการทันทีโดยได้เดินทางเข้ากรุงเทพเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2530 และพักอยู่กับนายอุดมพอตกตอนเย็นของวันที่ 6 พฤษภาคม 2530 นายมนตรีได้ขับรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว พานายสมศักดิ์มือปืนตระเวนดูสถานที่ซึ่งเป็นสถานที่ที่นายสราญยศ จะต้องขับรถมาจอดณจุดนี้เป็นประจำก่อนที่จะเข้าไปดูการก่อสร้างคอนโดมิเนียมที่ตนเองลงทุนปลูกสร้างไว้เป็นประจำทุกวัน หลังจากนั้นก็ได้ไปพบกับนายสง่าอีกครั้ง เพื่อยืนยันตกลงทำงาน จนกระทั่งเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 7 พฤษภาคม 2530 นายมนตรีจึงขับรถมาพบกับนายสมศักดิ์พร้อมกับมอบอาวุธปืนขนาด 11 มม.
โดยมอบให้เป็นทูตสังหาร ซึ่งนายมนตรีได้แต่งกายด้วยชุดยีน ส่วนนายสมศักดิ์นุ่งกางเกงยีนสวมเสื้อแขนสั้นสีดำและดักรออยู่ที่เกิดเหตุตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกา จนถึงเวลา 1:45 นาทีของวันใหม่ จึงทำการสังหารเสี่ยฮุยได้เป็นผลสำเร็จ ส่วนทางด้านเสี่ยฮุยหรือนายสราญยศหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และนำส่งโรงพยาบาลพญาไทแล้ว อาการอยู่ในขั้นโคม่านางจิตรา ผู้เป็นภรรยาจึงย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลเปาโลแต่อาการยังอยู่ในขั้นน่าวิตกจนกระทั่งเวลาเช้าตรู่ ของวันที่ 12 พฤษภาคม 2530 ปรากฏว่านายสราญยศได้สิ้นลมหายใจเสียแล้ว ภรรยาและญาติได้นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล ที่วัดดิษหงสาราม มักกะสัน ก่อนที่จะนำไปฝังที่สุสานในจังหวัดชลบุรีต่อไป นายสราญยศหรือเสี่ยฮุยผู้นี้นอกจากจะเป็นเจ้าของกิจการส่งออกเสื้อผ้าสำเร็จรูปรายใหญ่ ให้แก่ประเทศต่างๆในยุโรปและอเมริกาแล้วนายสราญยศยังมีกิจการโดยกำลังอยู่ในขั้นดำเนินการก่อสร้างคอนโดมิเนียมขึ้นซึ่งรวมกิจการทั้งหมดนับเป็นจำนวนเงินถึง100 ล้านบาท โดยมีภรรยาชื่อนางจิตรามีบุตรธิดาด้วยกัน3 คน ด้วยเหตุที่มีกิจการเป็นของตนเองมากมายมหาศาลนี้เอง ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่า สาเหตุการสังหาร น่าจะมาจากการขัดผลประโยชน์ทางด้านการค้ามากกว่าเรื่องอื่น เพราะตัวนายสราญยุทธเองก็ไม่เคยเล่นการพนันแต่อย่างใด เมื่อเวลา 6 นาฬิกา ของวันที่ 13 พฤษภาคม 2530 พันตำรวจโทจักรทิพย์กุญชร ณ อยุธยา รองผู้กำกับการตำรวจนครบาล 3 พันตำรวจตรีไพโรจน์บรรจงสถิตสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพญาไทพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ประมาณ 20 นายจึงได้คุมตัวนายสง่านายมนตรี และนายสมศักดิ์ไปทำแผนการประทุษกรรมประกอบการรับสารภาพณจุดเกิดเหตุจุดซ่อนอาวุธปืน และจุดที่นัดรับเงิน เมื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ได้เลื่อนเวลาทำแผนมาหลายครั้ง เนื่องจากเกรงว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น เพราะสถานที่เกิดเหตุเป็นจุดที่ชุมนุมชนจึงต้องทำการในตอนเช้า ก่อนที่ประชาชนจะมากขึ้น สำหรับนายสมศักดิ์มือปืนรายนี้ มีประวัติรับจ้างสังหารคนมาแล้วอย่างโชคโชนไม่น้อยกว่า 30 รายรวมทั้งเสี่ยฮุยนี้ด้วยโดยครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาคม 2520 สังหารนางเหลไม่ทราบนามสกุลที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์มีนางหมวยว่าจ้างในราคา 25,000 บาทสาเหตุชู้สาว และ 13 กันยายน 2522 ร่วมกับนายณรงค์ เรือโย่ง สังหารชายไม่ทราบชื่อที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มีนายประเทืองเป็นผู้จ้างวาน ในราคา 20,000 บาท 3. 9 มกราคม 2530 สังหารแขกซื้อควายชื่อในเหลาที่อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรโดยนายพรว่าจ้าง 40,000 บาท 4. เดือนสิงหาคม 2524 สังหารชายไม่ทราบชื่อที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยเสี่ยโปว่าจ้าง 50,000 บาท 5. เดือนสิงหาคม 2524 สังหารเสี่ยโป๊กที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยเสี่ยวิไลว่าจ้าง 40,000 บาท 6. วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2524 สังหารนายวิชัยที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรโดยเสี่ยวานว่าจ้าง 50,000 บาท 7. เดือนกุมภาพันธ์ 2524 สังหารชายไม่ทราบชื่อที่ตำบลขาวทรายอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรโดยมีนายเสน่ห์ว่าจ้างในราคา 30,000 บาท 8. เดือนมีนาคม 2524 สังหารนายสนอที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกโดยนายแทนว่าจ้าง 15,000 บาท 9. สังหารนายจิตที่หน้าสถานีรถไฟอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ โดยนายสมนึก ว่าจ้างในราคา 20,000 บาท 10. เดือนเมษายน 2525 สังหารนายผ่า นายเชิด และชายอีก2คนไม่ทราบชื่อ รวมทั้งสิ้น4ศพที่วัดเขาปราสาท บ้านหนองม่วงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีสร้างแค้นให้เพื่อนที่ถูกขโมยวัว 11. เดือนพฤษภาคม 2525 สังหารในหลังที่ท่ารถอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ในมาว่าจ้างในราคา 15,000 บาท 12 เดือนมีนาคม 2525 สังหารในเลื่อนที่ตำบลหอกลองอำเภอพรหมพิภพจังหวัดพิษณุโลก เพราะทะเลาะกับตนเองเรื่องการพนันไฮโล 13 เดือนมกราคม 2526 ร่วมกับนายชาสังหารนายหวังโดยนายสมัครว่าจ้าง 15,000 บาท 14 เดือนมกราคม 2526 สังหารนายออส เพราะนายออสจะมายิงตนจึงจัดการเสียก่อน 15 เดือนเมษายน 2526 สังหารนายสุวิทย์ที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ โดยนายชาว่าจ้าง 10,000 บาท 16 เดือนพฤษภาคม 2526 สังหารชายไม่ทราบชื่อที่อำเภอบรรพตพิสัย โดยนายจันว่าจ้าง 40,000 บาท 17 เดือนมิถุนายน 2526 ร่วมกับนายชา สังหารนายน้อยที่ตลาดเขากบอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ โดยนายทวิตว่าจ้าง 15,000 บาท 18 เดือนตุลาคม 2526 สังหารชายไม่ทราบชื่อที่อำเภอโคกกรวดจังหวัดนครราชสีมา โดยนายเปียกว่าจ้าง 10,000 บาท 19 เดือนพฤศจิกายน 2526 สังหารชายไม่ทราบชื่อที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีโดยนายจงว่าจ้าง 15,000 บาท 20 เดือนกุมภาพันธ์ 2527 ร่วมกับนายเยาชิงทรัพย์หน้าธนาคารกสิกรไทย อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ได้เงิน 28,000 บาท สังหารเจ้าทรัพย์ตาย 21 เดือนพฤษภาคม 2527 สังหารในตุ้มที่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรโดยนายโทนว่าจ้าง 15,000 บาท 22 เดือนกรกฎาคม 2527 สังหารในนัดที่อำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง ไม่มีผู้ว่าจ้างเพราะในนัดหักหลังตน 23 เดือนธันวาคม 2527 สังหารผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์โดยนายสวัสดิ์เป็นผู้ว่าจ้างในราคา 20,000 บาท 24 เดือนกุมภาพันธ์ 2528 สังหารนางละอ่อที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ โดยนายตุ๊กว่าจ้าง 20,000 บาท 25 ต้นปี 2529 สังหารเสี่ยพินที่ตลาดทับเคราะห์จังหวัดพิจิตรโดยนายแจวว่าจ้าง 20,000 บาท 26 เดือนมีนาคม 2529 สังหารในหลีบนถนนสายเอเชียจังหวัดสิงห์บุรี นายจันกับนายพรเป็นผู้ว่าจ้าง ในราคา 25,000 บาท 27 เดือนเมษายน 2529 สังหารในออสที่บึงนารางอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรโดยนายนิดเป็นผู้ว่าจ้าง ในราคา 20,000 บาท 28 เดือนพฤษภาคม 2529 สังหารในโหน่งที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยนายสมนึกว่าจ้างในราคา 20,000 บาท 29 เมื่อปลายปี 2529 สังหารในทวินที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ ไม่ทราบชื่อผู้จ้างวานในราคา 11,000 บาทและสุดท้าย เข้าทำงานในเมืองกรุงและจบชีวิตมือปืนเพราะถูกจับได้ โดยสังหารเสี่ยฮุยในราคา 70,000 บาท แต่เพิ่งจะได้รับค่าจ้างเพียง 30,000 บาทเท่านั้น ครับ นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้ จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ